ก็คู่นี้ครับสู้กันในรูปแบบนวม hardcore ครับนี่คือซอซอตานครับ ก็เป็นนักมวยมีระดับเลยนะครับจากเมียนมาครับเคยคว้าแชมป์เลดเวย์มาเหมือนกันนะครับ เลดเวย์ของเมียนมาก็คือมวยแบบคาดเชือกเนี่ยครับ และมวยคาดเชือกนี่มันจะต่างกับมวยไทยอย่างก็คือเขาสามารถใช้ศีรษะพุ่งชนได้ครับ ก็อย่าหลงอย่าลืมตัวแล้วกันครับสำหรับซอซอตาน
มาดูนักมวยไทยกันบ้างครับ ฟังชื่อก็รู้ครับว่ามาจากจังหวัดไหนครับนี่คือหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทย ประเภทสายบูอีกหนึ่งคนนะครับ
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่คุณพงศักดิ์แป้นละม่อม
ทั้งคู่ชกให้เต็มที่ ไม่ทำผิดกติกา นะโชคดี
อ่ะไปดูกันเลยครับคู่นี้จะจบลงแบบไหน
เดินเข้าหาตามสไตล์ครับหนุ่มพังงา
แต่ซอซอตานี่ก็ประเภทขาบูเหมือนกันครับโอ้มันเลยครับแบ้บนี้
โอ ต้องต้องระวังหมัดเหมือนกันครับ แข้งขวาเบิ้ลไป <laughs> ยังยิ้มได้ครับซอซอตาน
ยิ้มได้ก็มาครับไม่เป็นไรพร้อมเสมอโอ้โห หวดเข้าไปครับวงในพับในแลกหมัดกัน แข้งขวามาครับหนุ่มพังงาเดินจี้มาโอ้โหแต่ว่านี่ครับเล็งพับในเลยครับซอซอตานครับหนุ่มพังงาก็เอาคืน
โอ้โหเตะข้ามศีรษะซอซอตานเตะพับในเหมือนกันครับเจอหนุ่มพังงาจับเสียบแล้วปากศอกครับ
โอ้โหขวาเต็มเต็ม แม่ดักจังหวะแล้วนะครับหนุ่มพังงาครับ อืมเข้ามาฮุกซ้าย แข้งขวา เข้ามาทีไรก็โดนเลยครับ
อืมมีเตะพับนอกพับในด้วยครับซอซอตานอ่ะหนุ่มพังงาก็เจาะพับในคืนเหมือนกันครับ หมัดหนึ่งสองยังไม่เข้าโฟกัสครับ โอ
โอ้โห
้ ย
ยิ้มเจือนๆครับโดนถีบกระเด็นครับตามงานเลยครับหนุ่มพังงา ไม่มีเล่นๆครับสำหรับหนุ่มพังงาเข้ามา ฟันศอก หน้าตานี่ดุทะมึงทึ่งเลยครับได้ฮุกซ้ายมาครับ แทีมทำลายจังหวะดีเลยครับได้แข้งขวาอีก
แข้งขวาอีกทีชักจะชักจะเริ่มมาทีนะครับแข้งของหนุ่มพังงา
ปักศอกปักศอก โอ้โหแลกกันแบบไม่รู้ไผเป็นไผเลยแหละครับ
โอ้แต่ซอซอตานเองแกก็สู้ยิบตาเลยนะครับ ต่อยซ้ายลำตัวครับหนุ่มพังงาปากศอก แข้งคนละแข้งครับ โอ้โดนเหมือนกันครับหนุ่มพังงา ซ้ายซ้ายอีกทีแข้งซ้ายบ้าง
โอ้ถือว่าซ้ายน่าสนใจเลยครับซอซอตานครับอ้าวด้วยฮุกขวาครับหมัดหน้า หนุ่มพังงารวบมา แต่ฟันศอกยังไม่ถนัด เข้ามาโอ้แข้งขวาครับเต็มเต็ม อืมเอาแข้งกับหมัดครับใครจะดีกว่ากันแม่มีเวียงหมัดกลับหลังครับเจอศอกของหนุ่มพังงา โอ้โหตอนนี้ เรียกว่าออกรถออกชาติกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับเอ้าลูกนี้เสียหลักเล็กน้อยครับ ไม่มีอะไรครับไปต่อ
แข้งขวามาครับ
จะเตะยังไม่มีจังหวะครับ
โอ้จิ้มซ้ายลำตัวสวยครับซอสตาน แต่เจอแข้งขวาสวน หาจังหมดยกซะก่อนครับ
อืม โอ้ถือว่ามันเลยเลยครับยกแรกของทั้งคู่ ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันมากครับดูการออกอาวุธ มาครบครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ถีบหน้าเต็มๆครับถึงกับเสียหลัก
โอ้โห เต็มปาก <laughs> ยิ้มเจือนเลยครับซอซอตาน ศอกครับจังหวะนี้ของหนุ่มพังงาครับ แข้งขวาขณะที่หมัดของซอซอตานก็โดนปลายปลายหมัดครับเนี่ย เดี๋ยวดูครับว่ายกนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ ใครจะมีทีเด็ดมาโชว์บ้างยกที่สองครับสาวหมัดแรกเลยครับซอซอตาน โอ
เอาโดนครับโอ้โห
้ย อ้าว จะเป็นเรื่องหรือเปล่าครับหนุ่มพังงา
โอ้แล้วเห็นแบบนี้แกฮึดเลยครับซอซอตานครับเดินเข้าใส่แบบไม่มีกลัวเจ็บแล้ว
อ่ะหนุ่มพังงายังมีแข้งอยู่ครับแล้วตามด้วยศอกซอสตานบอกมาเลยครับ โอ้ยต่างฝ่ายต่างโดน หนุ่มพังงาก็โดนครับ
โอ้โอ้โอ้วัดกันที่ขวามือแล้วครับเอาโดนแล้วยังไงครับโอ้โห
เอาโดนซ้าย ขวาเอาเดี๋ยวครับก่อเชือก
โอ้โดนแล้วไม่มึนแล้วแกไปหยุดเองครับซอซอตาน
คือถ้าแกไม่ก่อเชือกเมื่อสักครู่ <laughs> แม่มาผายมืออะไรครับ อ่าบอกสู้ครับจาน เอาละหนุ่มพังงาขย้ำ
โอ้โหใช้ลูกถีบครับแต่ว่าแหมมันไม่ทันหมัดของหนุ่มพังงา พยายามจะสู้เราเอาเข่าไปเลยครับ
เอา โอ้หลงต่อยหน้าอยู่ตั้งนานครับ
นับที่สองครับ
โอ้ ไม่เอาเลยหรือเปล่าครับคุดคูแบบนี้ครับซอซอตาน
โอ้โห นั่งสบายเลยครับแม่
โอ้แกก็ปล่อยให้หนุ่มพังงาหนุ่มพังงาเอาแตกด้วยครับหนุ่มพังงา
โอ้โหมาแตกน่าจะช่วงที่ตามซ้ำนี่แหละครับ
คือ
อืม
โอ้โหตอนแรกก็ทำเหมือนจะมานี่น่ากลัวเลยครับซอซอตานครับ
นี่ครับแหมพอเบียดเสียดกันไปก็ทานหนุ่มพังงาไม่ไหวดูภาพช้าครับ นี่ได้ไปก่อนนะครับปัดซ้ายแต่ว่าหนุ่มพังงานี่ลุกเร็ว ได้โดนหมัดนี้แล้วแกก่อเชือกเลยครับ
โอ้โหแล้วก็ตามสิครับซ้ายแล้วก็ขวาครับ
เนี่ยครับเขาถึงบอกครับว่าอยู่บนเวทีนี้ต้องระมัดระวังตัวต้องป้องกันตัวเองตลอดเวลา
นี่คือกำลังจะง้างต่อยหมัดนะครับคือต่อยหมัดนะโดนยังโดนถากๆอยู่ครับแล้วมีศอกขณะที่ซอสตานเองก็มีสวนนะครับ แต่จังหวะนี้ครับ เสียบเข่าเต็มๆครับ โอ้โหแกจุกเลยครับ
โอ้โหหลงต่อยหน้าตั้งนานครับ จับเสียบทีเดียวนี้ไปเลย
นะครับ And your winner by way of knockout, the red corner.
และก็เป็นหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยครับชนะ Knockout ไปในยกที่สองครับ
หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทย
โอ้ ชนะแต่แตกครับ